บทที่ สี่สิบสี่ นายหมู่บ้านคุณช่างแข็งแรงสมวัยจริงๆ ระหว่างทางเขาได้ครุ่นคิดถึงคำพูดของวินอวีไม่มากก็น้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจียนเย่ได้ตรวจสอบหน้าต่างระบบของเขา เวลาเอาชีวิตรอดหลังจากถูกจี้เฟิงสาปแช่งเหลือเพียง ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงสุดท้ายเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าคำสาปจะแสดงผลอย่างไร แต่เขาไม่คิดจะยอมแพ้เมื่อกลับมาถึงเฉินอวีซูต้องจัดการงานที่ค้างไว้ตลอดทั้งวัน ส่วนเจียนเย่ก็นั่งอยู่ไม่ไกล เฉินอวีซูให้แล็ปท็อปแก่เขาเพื่อให้เขาสามารถค้นหาข้อมูลได้สะดวกยิ่งขึ้น คำสาปของจี้เฟิงเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการในขณะนี้ ในเมื่อมันคือคำสาปก็ย่อมมีวิธีถอนคำสาปไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ต๊อกต๊อกต๊อก มีคนเคาะประตูอยู่ข้างนอก เจียนเย่หันกลับไปแล้วกล่าว เชิญครับ เป็นหลี่ไก่วงจากทีมสำรวจโบราณคดี เขายืนอยู่ที่ประตูแล้วกล่าว ท่านประธานขออภัยที่รบกวนครับ แต่พวกเรามีเรื่องจะปรึกษาผู้ช่วยหวังครับ ขอคุยกับเขาสักครู่ได้ไหมครับ เฉินอวีซูขมวดคิ้วมองหลี่ไก่วงแล้วกล่าว มีอะไรที่พูดที่นี่ไม่ได้ หลี่ไก่วงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า เป็นเรื่องในบ้านครับ เจียนเย่คาดว่าพวกเขาต้องการพูดคุยเรื่องดันเจี้ยน แต่ไม่สะดวกที่จะให้เฉินอวีซูได้ยิน พวกเขาจึงต้องใช้วิธีทางอ้อมเพื่อหาเขา แม้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะร่วมมือกับพวกเขา แต่เจียนเย่ก็ไม่อยากทำให้พวกเขาต้องลำบากเกินไป เขาจึงลุกขึ้นแล้วกล่าว คุณชายผมขอออกไปสักครู่จัดการเสร็จแล้วจะกลับมาครับ แม้ว่าเฉินอวีซูจะไม่พอใจเล็กน้อยและไม่อยากปล่อยเขาไป แต่ในเมื่อเจียนเย่พูดแบบนี้แล้ว ถ้าเขาไม่เห็นด้วยก็จะดูไม่สมเหตุสมผล อีกอย่างนี่คือสังคมประชาธิปไตย เขาไม่ต้องการจำกัดอิสรภาพส่วนบุคคลของผู้ช่วยหวาง เขาจึงพยักหน้าเบาๆแล้วกล่าว อืมไปเถอะ เจียนเย่จึงลุกขึ้นและเดินออกไปพร้อมกับหลี่ไก่วง ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกดินสนิทจึงยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างปลอดภัย วินอวีและคนอื่นๆนั่งอยู่ในห้องพักผ่อนเล็กๆ ทันทีที่เจียนเย่เข้ามาสมาชิกทุกคนของทีมสำรวจโบราณคดีก็อยู่ครบ พวกเขาทั้งหมดนั่งรวมกันเจียนเย่ได้กลิ่นที่ค่อนข้างแรงของตะเกียงน้ำมันศพ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมากนักเพียงแค่นั่งลงแล้วถามว่ามามีอะไร วินอวีที่ก่อนหน้านี้เคยคิดจะวางแผนกับเจียนเย่ ตอนนี้ท่าทีของเธอดูอ่อนโยนลงมาก เธอกล่าว ผู้ช่วยหวางที่เรียกคุณมาก็เพื่อปรึกษาเรื่องคำสาปค่ะ ฉันคิดว่าคุณก็เห็นแล้วว่าเรามีเวลาไม่มากแล้ว เจียนเย่พยักหน้า อืมแล้วพวกคุณมีเบาะแสอะไรไหม วินอวีหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าว พวกเราได้หาวิธีมากมายเพื่อถอนคำสาป และสุดท้ายก็พบว่าคำสาปนี้ดูเหมือนจะมาจากพลังของรูปปั้นเทพเจ้าภูเขา พูดให้ถูกคือใครก็ตามที่เคยเห็นรูปปั้นเทพเจ้าภูเขาจะถูกสาปแช่งไปแล้ว เพียงแค่ต้องการตัวกลางในการกระตุ้นเท่านั้น เช่นพวกเราสามคนและหลี่ไก่วงเคยเห็นรูปปั้นเทพเจ้าภูเขามาก่อน ดังนั้นเมื่อเราดูรูปภาพเราทุกคนก็ถูกกระตุ้นคำสาป เจียนเย่ถาม คนอื่นที่ดูไม่เป็นเหรอ ใช่ค่ะ วินอวีพยักหน้าแล้วกล่าว เราได้ทดลองแล้ว เจียนเย่ยิ้มเล็กน้อยเขากล่าว ถ้าอย่างนั้นคนที่ถูกสาปที่นี่ก็มีแค่พี่ต้าวอกับผม แล้วก็คุณกับหลี่ไก่วงเหรอ วินอวีพยักหน้า เจียนเย่เลือกคิ้วขึ้นมองไปที่เทียนเทียนและหลี่เมื่องอที่อยู่ข้างหลังด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ต้องบอกว่าผู้หญิงสองคนนี้ฉลาดอย่างน่าประหลาดใจ พวกเธอไม่ได้บอกว่าเขาเคยพาพวกเธอไปที่นั่น ตรรกะของวินอวีคือคนที่เคยเห็นเทพเจ้าภูเขาแล้วดูรูปภาพก็จะถูกสาป แต่ความจริงแล้วเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นเช่นนั้นเทียนเทียนและหลี่เมื่องอก็ควรจะถูกสาปด้วย ในเมื่อพวกเธอไม่ถูกก็แสดงว่าเงื่อนไขในการกระตุ้นคำสาปไม่ได้เป็นแบบนี้ เจียนเย่ถาม พวกคุณพบวิธีถอนคำสาปแล้วเหรอ เราคิดว่าปัญหาอาจจะอยู่ที่รูปปั้นเทพเจ้าภูเขา วินอวีลองอย่างเชิง ดังนั้นเราจึงคิดว่าอาจเป็นเพราะเราไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่กลับเข้าไปในศาลเทพเจ้าภูเขา จึงทำให้เทพเจ้าภูเขาลงโทษเราด้วยคำสาปนี้ หลังจากศึกษาอย่างละเอียดแล้วเราคิดว่าบางทีเราควรจะลองใช้วิธีอื่นดูไหม เจียนเย่ถาม วิธีอะไร เขาสงสัยจริงๆ วินอวีรีบกล่าว ผู้ช่วยหวังคะเรามาแต่งงานกันเถอะค่ะแบบนี้ก็จะนับเป็นคนในหมู่บ้านได้ครึ่งหนึ่งแล้ว บางทีเทพเจ้าภูเขาอาจจะไม่ลงโทษเราก็ได้ค่ะ เจียนเย่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาสงสัยว่าเขาเหนื่อยเกินไปในตอนกลางวันจนเกิดภาพหลอนหรือเปล่า เจียนเย่ยิ้มแล้วกล่าว ผมคิดว่าถ้าตามตรรกะนี้ผมไปแต่งงานกับนายหมู่บ้านดีกว่า แบบนั้นก็ยิ่งเป็นคนในหมู่บ้านเข้าไปใหญ่เลย มุมปากของวินอวีกระตุกเธอถาม ผู้ช่วยหวังคุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม คุณต่างหากที่ล้อเล่นก่อน เจียนเย่กล่าวอย่างเฉยเมย วินอวีก็เข้าใจในที่สุดว่าเจียนเย่คงจะเล่นตลกกับเธอ ผู้ชมในห้องไลฟ์ทั้งโกรธและขำ ไม่ใช่สิพวกนี้ต้องการอะไรกันแน่ เธอไม่ใช่ตัวเอกเหรอ เนื้อเรื่องนี้มันจะขึ้นสวรรค์แล้วนะ โอ้แม่เจ้าตัวเอกหญิงจะแต่งงานกับผู้ช่วยหวัง ต้องรู้ว่าหมู่บ้านว่านฝูเป็นแค่ดันเจี้ยนสำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้น ต่อให้ผู้เล่นคนเดียวจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ก็จะมีกระแสความนิยมเพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่ตอนนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นตัวเอกหญิงของดันเจี้ยนหมู่บ้านว่านฝูจะแต่งงานกับผู้ช่วยที่ศาลเทพเจ้าภูเขา แต่ผู้ช่วยกลับปฏิเสธและบอกว่าเขาเต็มใจที่จะแต่งงานกับนายหมู่บ้านมากกว่า เรื่องนี้ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็เป็นเรื่องที่น่าตกตะลึง ห้องโถงไลฟ์สดมีห้องไลฟ์สดหลายหมื่นห้องที่กระพริบบนหน้าจอทุกวัน ส่วนใหญ่มักไม่ได้รับความสนใจมีเพียงสตรีมเมอร์ที่มีความนิยมสูงและแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้รับยอดเข้าชม และหน้าจอขนาดใหญ่ที่จัตุรัสมีภาพย่อของห้องไลฟ์สดรวมกันเพียง สองร้อย ห้องเท่านั้นมีเพียงห้องไลฟ์สดที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนั้นเท่านั้นที่จะสามารถปรากฏบนจัตุรัสได้ ห้องไลฟ์สดที่ปรากฏบนจัตุรัสจะต้องเป็นห้องที่มีคุณภาพสูงมาก และวันนี้ห้องไลฟ์สดของผู้เล่นใหม่ก็สามารถแทรกตัวเข้าไปได้สำเร็จ และจำนวนผู้ชมออนไลน์ก็พุ่งสูงถึงกว่าหมื่นคน ผู้เล่นที่อยากรู้จึงเดินเข้ามาดู แล้วพบว่าดันเจี้ยนของห้องไลฟ์สดนี้เป็นดันเจี้ยนของผู้เล่นใหม่ มีคนถามด้วยความสงสัย ดันเจี้ยนของผู้เล่นใหม่มีอะไรน่าดู ผู้เล่นที่ยืนดูอยู่ใต้ห้องไลฟ์สดตอบว่า ผมไม่รู้ผมเพิ่งออกมาจากดันเจี้ยนเพื่อนชวนมาดูเขาบอกว่ารายการที่กำลังฉายอยู่ในห้องไลฟ์สดของผู้เล่นใหม่นี้คือ การปฏิรูปหมู่บ้านผีสิงสุดสยอง การที่ผู้เล่นลงสมัครเป็นเจ้าหน้าที่หมู่บ้าน หญิงชราวัย แปดสิบ คือวัยที่กำลังบุกเบิก โอ้และยังมีท่านประธานสุดเผด็จการกับผู้ช่วยสุดน่ารัก ตัวเอกหญิงกับพระเอกเตรียมตบกัน และองค์กรกวาดล้างผู้เล่นใหม่ที่ถวายตัวให้กับพี่ต้าหนิว ผู้เล่นทั่วไป ขอทางหน่อย ทำไมคุณจะไปเหรอ ไม่ผมหมายถึงขอขยับให้ผมมีที่ดูด้วยผมก็จะดูเหมือนกัน ในหมู่บ้านว่านฝู การประชุมของผู้เล่นยังคงดำเนินต่อไป เจียนเย่ลุกขึ้นแล้วกล่าว ผมไม่คิดว่าการแต่งงานเป็นความคิดที่ใช้ได้ ถ้าวิธีนี้ได้ผลผู้เล่นก็คงแต่งงานกันเองหมดแล้ว ดันเจี้ยนไม่น่าจะตั้งวิธีถอนคำสาปที่ง่ายขนาดนี้ได้ หัวหน้าทีมวินะมีเวลาก็ลองคิดวิธีอื่นเถอะครับ ผมขอตัวก่อน เมื่อคำพูดของเขาจบลงสีหน้าของทุกคนก็แตกต่างกันไป วินอวีไม่คิดเลยว่าเธอไม่ได้มีหน้าตาที่สวยงามราวกับนางฟ้า แต่ก็ถือว่ายังคงความสง่างามอยู่บ้าง ที่ต้าวอไม่สนใจเธอก็ไม่เป็นไรเพราะหลังจากเรื่องของที่ต้าวอเธอก็รู้ว่าพี่ต้าวออาจจะไม่ใช่คนชอบผู้หญิง แต่ ผู้ช่วยหวังเป็นยังไงต้าหนิวเคยจีบผู้ช่วยหวังตอนแรก และผู้ช่วยหวังก็ปฏิเสธไปโดยบอกว่าเขาเป็นผู้ชายแท้ไม่ใช่เหรอ เธอเอาชนะพี่ต้าวอไม่ได้แต่จะเอาชนะผู้ช่วยหวังที่เป็นผู้ชายแท้ไม่ได้เลยเหรอ ไม่สมเหตุสมผลเลย หลี่ไก่วงที่อยู่ข้างหลังวินอวีดูตื่นเต้นกว่าเธอเสียอีก หลี่ไก่วงกล่าว ผู้ช่วยหวังคุณมีทัศนคติแบบนี้ได้ยังไงไม่ใช่ว่าพี่อวีของเราขอให้คุณร่วมมือด้วยเสียหน่อย ทำไมคุณถึงทำตัวหยิ่งผยองขนาดนี้ เจียนเย่ไม่สนใจเลยล้อเล่นหรอมีเวลามาเถียงกับพวกเขาเขากลับไปกอดเจ้านายแล้วนอนหลับดีกว่า แต่วินอวีก็วิ่งตามออกมาเธอกล่าว ผู้ช่วยหวัง เจียนเย่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ หันกลับไปมองเธอแล้วถาม หัวหน้าทีมวินอมีอะไรอีกเหรอ ฉัน วินอวีทำได้เพียงใช้ไม้ตายเธอกล่าว ผู้ช่วยหวังพูดตามตรงเราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตอนนี้อีกไม่กี่วันก็จะถึงพิธีบูชาเทพเจ้าภูเขาแล้ว ที่จริงแล้วเป้าหมายของคนในหมู่บ้านคือการสังเวยพวกเราให้กับเทพเจ้าภูเขา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสังเวยพวกเขาจะใช้ชีวิตของเราไปแลกกับชีวิตของพวกเขา ที่จริงแล้วชื่อของเราทุกคนถูกสลักอยู่ด้านหลังป้ายชื่อในศาลบรรพบุรุษ และจะมีการเปลี่ยนป้ายในวันพิธีบูชาเทพเจ้าภูเขา เจียนเย่ถาม คุณรู้ได้อย่างไร วินอวีทำได้เพียงบอกความจริง เราเป็นผู้เล่นเก่าเราได้รับกลยุทธ์ก่อนเข้าดันเจี้ยนนี้ ฉันกล้าสาบานด้วยการ์ดของฉันเลยว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริง ในดันเจี้ยนฝันร้ายการสาบานด้วยการ์ดเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุด เพราะการ์ดจะบันทึกคำพูดเหล่านี้ไว้ หากมีการละเมิดผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก เจียนเย่คิดอย่างรอบคอบ ถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนชีวิตทำไมชื่อของเฉินอวีซูถึงอยู่ด้านหลังป้ายชื่อ ในวันพิธีบูชาเทพเจ้าภูเขาเฉินอวีซูจะตายด้วยงั้นเหรอไม่เขาจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน วินอวีรีบกล่าว ผู้ช่วยหวางฉันไม่ได้โกหกคุณผู้เล่นก่อนหน้านี้ให้วิธีถอนคำสาปเทพเจ้าภูเขามาเพียงสองวิธีเท่านั้น วิธีแรกคือเราต้องได้รับเครื่องทองแดงสี่ชิ้นที่ชาวบ้านซ่อนไว้เพื่อปราบสัตว์ร้ายตัวนั้น เมื่อเรามีเครื่องรางอยู่ในตัว คำสาปของเราก็จะบรรเทาลงได้วิธีที่สองคือ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เจียนเย่ถาม วิธีที่สองคืออะไร วิธีที่สองคือวินอวีลังเล เหมือนกับชาวบ้านพวกนั้นคือใช้ชีวิตของคนอื่นไปแลกกับชีวิตของตัวเอง เจียนเย่รู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่คาดไว้ โลกของดันเจี้ยนจะโหดร้ายอยู่เสมอ หลังจากที่ให้ความหวังแล้วก็จะนำมาซึ่งความสิ้นหวังอย่างแน่นอน วินอวีกล่าว แต่เราจะไม่ทำเรื่องบ้าบ้าบอบออย่างการแลกชีวิตแน่นอนผู้ช่วยหวังตอนนี้เครื่องทองแดงที่หอจดหมายเหตุ ที่ต้าวอกับฉันได้หาวิธีเอาออกมาแล้วถ้าคุณสามารถหาวิธีนำเครื่องทองแดงที่อยู่ใต้ต้นไม้บ้านในหมู่บ้านออกมาได้ เราก็จะมีเครื่องทองแดงสองชิ้น แล้วก็จะมีวิธีบรรเทาคำสาปได้แล้ว ผู้ชมในห้องไลฟ์ตะลึงกับความไร้ยางอายของเธอ เครื่องทองแดงที่หอจดหมายเหตุแทบไม่มีคำสาปแล้วนะ เหลือชิ้นของนายหมู่บ้านให้คนอื่น พวกองค์กรกวาดล้างผู้เล่นใหม่พวกนี้ คุณเก่งมาก ถ้าสตรีมเมอร์เชื่อพรุ่งนี้แล้วไปเอาเครื่องทองแดงนั้นมาก็คงต้องตายจริงๆแล้ว เจียนเย่ไม่ได้ตั้งใจจะตกลงทันที เรื่องที่มีข้อสงสัยแบบนี้เขาจำเป็นต้องคิดให้รอบคอบ แต่หน้าต่างระบบก็เด้งขึ้นมา เปิดใช้งานภารกิจจำกัดเวลา เครื่องทองแดงของนายหมู่บ้าน รายละเอียดภารกิจ เครื่องทองแดงที่ขุดพบที่บ้านนายหมู่บ้านหอมหวานมาก เพื่อปกป้องโบราณวัตถุโปรดดำเนินการอย่างเหมาะสม ระยะเวลาภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รางวัลภารกิจไม่ระบุ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจียนเย่ได้รับภารกิจที่มีรางวัลไม่ระบุ แต่รางวัลของภารกิจทุกครั้งก็ค่อนข้างดี เมื่อคิดถึงตรงนี้สีหน้าของเขาก็ดีขึ้นเมื่อมองวินอวี เขาไอเบาๆแล้วกล่าว แม้ว่าผมจะคิดว่าการหาของวิเศษเหล่านี้อย่างเร่งรีบยังอันตรายเกินไป แต่เมื่อพูดถึงความสำเร็จมักจะมาพร้อมกับอันตรายหัวหน้าทีมวินอพูดก็มีเหตุผลผมจะลองดูครับ ผู้ช่วยหวังตกลงแล้ว วินอวีดีใจมากเธอบอกแล้วว่าพี่ต้าวอเอาชนะไม่ได้ แต่การเอาชนะผู้ช่วยหวังไม่ใช่เรื่องยาก ตอนนี้เธอแค่ลงมือเล็กน้อยเขาก็พร้อมที่จะทำงานให้เธอแล้ว เธอคิดไว้แล้วว่าพรุ่งนี้จะเอาของวิเศษที่หอจดหมายเหตุมามอบให้ผู้ช่วยหวัง เพื่อให้ผู้ช่วยหวังเห็นความจริงใจของเธอ แล้วใช้ skill การ์ดหลอกหลอกเขาถึงตอนนั้นไม่ว่าจะของวิเศษอะไร ก็จะเป็นของเธอทั้งหมด หลังจากออกจากห้องประชุม เจียนเย่ก็กลับไปที่ห้องทำงานของเฉินอวีซู เฉินอวีซูมองเจียนเย่แล้วถาม ไปคุยอะไรกันคุยกันนานขนาดนี้ เจียนเย่กล่าว ไม่ได้คุยอะไรมากครับแค่เรื่องในบ้านนิดหน่อย เฉินอวีซูแค่นเสียง มีอะไรที่พูดตอนกลางวันไม่ได้ ต้องหาคุณมาคุยตอนกลางคืน ปัญหาคือเมื่อก่อนเขาไม่รู้ว่าผู้ช่วยหวังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกทีมสำรวจโบราณคดีขนาดนี้ ตอนบ่ายที่เจอกันยังสามารถพูดคุยกันได้อย่างสนิทสนม ตอนกลางคืนพวกทีมสำรวจโบราณคดีก็ยังเรียกผู้ช่วยหวังไปคุยอีก เขารู้ดีที่สุดว่าความสามารถของผู้ช่วยหวังเป็นอย่างไร นอกจากเรื่องงมงายแล้วก็แทบไม่มีความสามารถอื่นเลย พวกทีมสำรวจโบราณคดีเรียกผู้ช่วยหวังไปทำอะไร หรือว่าพวกเขาสนใจผู้ช่วยหวัง บัดซบ ผู้ชายที่น่าสาปแช่งไม่เคยอยู่อย่างสงบเลย เฉินอวีซูคิดไปต่างๆนานาแล้วกล่าวกับเจียนเย่ว่า คุณอย่าไปยุ่งกับพวกเขามากนัก เจียนเย่ยิ้มแล้วกล่าว ผมทำเพื่อคุณนายผู้เฒ่าครับ ผมกลัวว่าพวกเขาจะทำผิดพลาดจนทำให้คุณชายไม่สบายใจ เฉินอวีซูตกตะลึง เจียนเย่เดินไปข้างๆเขาแสงในห้องตกกระทบเขาอย่างอบอุ่น เขาก้มตัวลงมองเขาแล้วยิ้มเบาๆ ถ้าคุณชายไม่พอใจต่อไปผมจะไม่ไปยุ่งกับพวกเขาอีกแล้วครับ ที่แท้ผู้ช่วยหวังก็ทำเพื่อเขา คนที่ผู้ช่วยหวังรักมากกว่าใครก็คือตัวเอง สีหน้าของเฉินอวีซูอ่อนโยนลงมาก เขาปล่อยปากกาในมือเจียนเย่ก็ก้มลงกอดเขาพอดีในห้องที่เงียบสงบทั้งสองกอดกันอย่างเงียบๆสักพักพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยเพียงแค่กอดกันสูดดมกลิ่นที่คุ้นเคยจากอีกฝ่าย ก็รู้สึกปลอดภัยเพียงพอแล้ว นานทีเดียว เฉินอวีซูก้มศีรษะลงใบหน้าคมคายของเขาซ่อนอยู่ครึ่งหนึ่ง เขาพูดด้วยเสียงต่ำ คุณคิดว่าผมเป็นคนอารมณ์ไม่ดีใช่ไหม เจียนเย่กระพริบตาแล้วกล่าว ไม่นี่ครับ จะมีใครในโลกนี้อารมณ์ดีกว่าเฉินอวีซูอีก เขามาสายเลิกงานเร็วก็ไม่ถูกหักเงินรางวัลความขยัน ปกติเขาแอบอู้งานก็ยังยอมให้ถ้าโลกนี้มีเจ้านายแบบนี้การลาออกจะเกิดขึ้นที่ไหนกัน จริงเหรอ เฉินอวีซูกอดเขาไว้ในคืนที่เงียบสงบเจียนเย่มองไม่เห็นใบหน้าและแววตาที่ซ่อนอยู่ครึ่งหนึ่งของเขา เขาพูดว่า ผมกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ เจียนเย่ตะลึงคุณชายคิดแบบนี้ได้อย่างไรคนที่ไม่มีเงินทองอย่างเขาสามารถเจอคนแบบเจ้านายได้ในสายตาของคนอื่นก็เหมือนคังคกได้กินเนื้อหงส์แล้วล่ะ โอเคในสายตาของเขาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวนะปัญหาคือทำไมคุณชายถึงพูดเหมือนเขาเป็นคนเนื้อหอม ใครจะมาชอบเขา โอเค เหมือนจะมีพี่ต้าหนิวอยู่ด้วยคนหนึ่ง เจียนเย่หัวเราะทั้งน้ำตาเขาพูดว่า คุณชายคุณนี่จริงๆเลยคนที่ควรจะกังวลเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ผมเหรอครับ คุณยอดเยี่ยมขนาดนี้การที่ผมได้อยู่ข้างคุณก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมแล้ว ผมจะเปลี่ยนใจได้อย่างไร เฉินอวีซูถาม จริงเหรอ เจียนเย่พยักหน้า จริงครับ เฉินอวีซูแค่นเสียงเย็นชาดวงตาของเขากลับมาดูเท่และน่าเกรงขามอีกครั้ง เขามองเจียนเย่แล้วกล่าว คุณควรจำคำพูดของคุณไว้ผมให้โอกาสคุณแล้วนะ เจียนเย่ ไม่ใช่สิคุณชายแน่ใจเหรอว่าให้โอกาสผมแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่คำถามเหรอ ช่างเถอะ เจียนเย่คิดว่าคนที่ตาบอดแล้วมาชอบเขาแบบคุณชายนั้นมีไม่มาก เขาไม่เคยมีความรักมาก่อนและคิดว่าตลอดชีวิตนี้คงจะไม่มีใครที่อยากอยู่ด้วย แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะได้อยู่กับผู้ชายที่รู้จักกันไม่ถึงเดือน แถมยังปรับตัวได้ดีมากดีจนเขารู้สึกว่าเอาคนนี้แหละเขาไม่อยากเปลี่ยนแล้ว ดังนั้นเจียนเย่จึงยิ้มแล้วกล่าว ได้ครับคุณชายผมจะทนุถนอมโอกาสนี้อย่างดีที่สุด เฉินอวีซูเหลือบมองเขาแล้วถาม จริงเหรอ เจียนเย่พยักหน้าเขานึกว่าคุณชายเข้าใจความจงรักภักดีของเขาแล้ว และจะแสดงความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ไม่คิดเลยว่า จูบของเฉินอวีซูก็ปิดปากเขาไว้ ในขณะที่ลมหายใจของเขาถูกช่วงชิงไป เขาก็ได้ยินเสียงทุ้มและหนักแน่นของเฉินอวีซูที่ข้างหูเขา ถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์ให้ผมเห็นด้วยการกระทำสิ อืม คุณชายนี่ห้องทำงานนะครับไม่ค่อยเหมาะ คุณไม่เต็มใจเหรอ มือของเฉินอวีซูประคองศีรษะของเขา นิ้วที่หยาบกร้านลูบไปตามลำคอของเขา เสียงของท่านประธานก็เบาลงอีกครั้ง พร้อมแค่นเสียงเย็นชา ผมรู้แล้วสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ล้วนเป็นเรื่องโกหก คุณแค่อยากจะเปลี่ยน เจียนเย่รีบกล่าว เต็มใจครับผมเต็มใจมาก เฉินอวีซูทำสีหน้าเหมือนผมรู้แล้วว่าคุณปากไม่ตรงกับใจ เสื้อนอกของเขาก็ถูกโยนทิ้งไปบนเก้าอี้ที่อยู่ไม่ไกล เสื้อผ้าของคนทั้งสองก็ค่อยๆหลุดร่วงลงสู่พื้น ในคืนที่เงียบสงบอุณหภูมิในห้องทำงานก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเจียนเย่รู้สึกว่าเขาหายใจไม่ออกอีกครั้ง เขาก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ร้อนระอุของเฉินอวีซูที่ข้างหูเขา เขาไม่เห็นสีหน้าของเขาแต่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งยวดที่อยู่เหนือตัวเขา และได้ยินคำพูดที่ดังขึ้นข้างหูเขา ผู้ช่วยหวังจำไว้ว่าทั่วชีวิตนี้คุณไม่มีทางหนีจากมือของผมได้ วันรุ่งขึ้น เมื่อเจียนเย่ตื่นขึ้นมาบนเตียง เขาก็พบว่าดวงอาทิตย์อยู่สูงแล้ว เขาลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหัน ให้ตายสิ ความงามทำให้คนพินาศ เอวปวดนิดหน่อยช่างมันเถอะค่อยดื่มยาแก้ปวดตอนเย็นก็ได้ประหยัดคะแนนไว้หน่อย เจียนเย่ปลอบใจตัวเองในใจเมื่อเปิดหน้าต่างระบบเขาก็พบว่าเวลาเอาชีวิตรอดเหลือเพียง สิบแปด ชั่วโมงกับ หก นาทีแล้ว ไม่นั้นนอนต่อไม่ได้แล้วถ้ายังนอนต่อก็จะตายจริงๆแล้ว เขาตื่นขึ้นมาแต่งตัวแล้วกินอาหารเช้าที่เฉินอวีซูเตรียมไว้ให้บนโต๊ะ เจียนเย่เดินออกไปข้างนอกพบแม่บ้านจางแล้วกล่าว แม่บ้านจางบอกคุณชายว่าไม่ต้องเก็บอาหารกลางวันไว้ให้ผมนะครับ ผมจะกลับมาตอนบ่ายถ้าเขาถามก็บอกว่ามีธุระที่คณะกรรมการหมู่บ้าน แม่บ้านจาง นอนจนแดดจ้าตอนนี้เพิ่งจะกระตือรือร้น เจียนเย่ไปที่คณะกรรมการหมู่บ้านก่อน ตั้งใจจะหานายหมู่บ้านเพื่อสอบถามเรื่องเครื่องทองแดงที่บ้านของเขา แต่ไม่คิดเลยว่านายหมู่บ้านไม่อยู่ ว่าไปแล้วสองวันนี้นายหมู่บ้านหายตัวไปอย่างลึกลับ การหาเขาก็ไม่ง่ายเลย ช่างเถอะไปดูที่บ้านนายหมู่บ้านก่อนแล้วกัน เจียนเย่เดินไปที่บ้านนายหมู่บ้าน พูดตามตรงแล้วเขารู้แล้วว่าเครื่องทองแดงของตระกูลเฉินอยู่ที่ไหน เครื่องทองแดงในศาลบรรพบุรุษแม้ว่าจะยังไม่สามารถระบุได้แต่ก็มีการคาดเดาคร่าวๆ ถ้าเครื่องทองแดงที่บ้านนายหมู่บ้านหาเจอ เขาก็จะมีเครื่องทองแดงสามชิ้นแล้ว ไม่ว่าจะใช้ได้หรือไม่ก็ตามแต่ต้องไม่ปล่อยให้วินอวีและพวกเขานำไปทั้งหมด ผู้ช่วยหวาง มีคนตะโกนเรียกเขาจากด้านหลัง เจียนเย่หันกลับมาแล้วกล่าวด้วยความประหลาดใจ เทียนเทียน หัวหน้าทีมวินอบอกว่าวันนี้คุณจะมาเอาเครื่องทองแดงที่บ้านนายหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ เทียนเทียนกับหวางคุณวิ่งเข้ามาแล้วกล่าว เธอให้พวกเรามาช่วยคุณเธอว่าภารกิจนี้มอบให้คนอื่นไม่วางใจ มีแค่พวกเราสองคนมาช่วยถึงจะใช้ได้ นี่คือการให้ความสำคัญกับพวกเรานะ เป็นการจับตามองต่างหาก แต่วินอวีคงไม่พูดกับผู้เล่นใหม่สองคนนี้แบบนี้ เด็กโง่สองคนนี้ถูกหลอกขายแล้วยังช่วยนับเงินให้อีก เจียนเย่ขี้เกียจที่จะเปิดโปงความจริง พอดีเขามีเรื่องที่อยากจะถามอยู่แล้ว เขาจึงกล่าว เมื่อวานพวกคุณไปที่บ้านนายหมู่บ้านกับหัวหน้าทีมวินอด้วยเหรอ ตอนที่ขุดเครื่องทองแดงนั้นเป็นยังไงบ้าง หวังคุณตอบ ตอนที่เราหาตำแหน่งก็ใช้ skill card ไปหลายใบแล้ว สุดท้ายก็หาเจอได้ยากมากแต่พอเราขุดไปได้สักพักนายหมู่บ้านกับพวกเขาก็กลับมาเขาไม่ยอมให้เราขุดบอกว่านี่เป็นสมบัติประจำหมู่บ้านว่านฝู ห้ามเคลื่อนย้าย เทียนเทียนก็พยักหน้า ใช่ค่ะนายหมู่บ้านน่ากลัวมากพวกเราก็ไม่กล้าขัดใจเขาเลยทำได้แค่กลับมา เจียนเย่ขมวดคิ้วดูเหมือนนะว่าการที่เขาจะเอาเครื่องทองแดงนี้ออกมาคงไม่ง่ายเลย ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันพวกเขาก็เดินมาถึงใต้ต้นไม้พอดี มองจากระยะไกลก็เห็นหลุมที่ถูกขุดขึ้นมาใต้ต้นไม้แล้ว มองลงไปก็จะเห็นโครงร่างของเครื่องทองแดงรางๆดูเหมือนนะว่าเมื่อวานจะถูกขัดขวางกลางคันจริงๆเทียนเทียนพูดด้วยเสียงกระซิบผู้ช่วยหวังนายหมู่บ้านเหมือนจะไม่อยู่พวกเราฉวยโอกาสที่เขาไม่อยู่ขุดเลยดีไหมคะ หวังคุณก็พยักหน้าช่วงเวลาพิเศษก็ต้องใช้มาตรการพิเศษที่ต้าวอเคยพูดไว้ ตอนนี้เราอยู่ในดันเจี้ยนสยองขวัญอีกไม่กี่วันพวกนั้นก็จะให้เราไปเป็นตัวตายตัวแทนแล้วเพื่อความปลอดภัยพวกเราเอาเครื่องทองแดงสักชิ้นมาไม่เป็นไรหรอก เจียนเย่มองเครื่องทองแดงแล้วกล่าวเมื่อวานพวกคุณขุดก็ถูกนายหมู่บ้านเห็นแล้วถ้าคุณฉวยโอกาสที่เขาไม่อยู่ขุดเขาจะหาเจอในไม่ช้าถึงตอนนั้นพวกคุณก็จะกลายเป็นขโมยถ้าท่านประธานรู้ว่าทีมสำรวจโบราณคดีขโมยสมบัติของชาวบ้านเขาจะส่งพวกคุณสองคนไปให้ตำรวจทันทีถึงตอนนั้นพวกคุณก็ไม่ต้องเข้าร่วมพิธีบูชาเทพเจ้าภูเขาแล้วก็ถือว่าปลอดภัยจริงๆ เทียนเทียนหวางคุณไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าท่านประธานทำได้จริงๆ หวางคุณลังเลงั้นทำยังไงดีเจียนเย่กล่าวทันทีขุดเทียนเทียนสงสัยขุดอะไรคะเจียนเย่กล่าวขุดออกมาดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน หวังคุณรีบไปหาพลั่วมาเขาขุดไปได้ไม่กี่ครั้งก็ได้ยินเสียงโกรธเกรี้ยวจากไม่ไกลพวกแกทำอะไร นายหมู่บ้านวิ่งมาด้วยความหอบเหนื่อยจากไม่ไกล เมื่อเห็นเจียนเย่เขาก็ตาแทบจะบอดทำไมต้องเป็นคนน่ารำคาญคนนี้อีกแล้ว ทุกครั้งที่เขามาก็มีแต่เรื่องไม่ดี ครั้งนี้เขาจะไม่ยอมตามใจผู้ช่วยหวังอีกแล้ว เลขาหวัง นายหมู่บ้านดูเหมือนจะพบหลักฐานอะไรบางอย่าง คุณทำอะไร คุณกำลังพาคนมาทำลายสมบัติประจำหมู่บ้านว่านฝูใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เลขาอย่างคุณควรทำเหรอ เทียนเทียนและหวังคุณรู้สึกตื่นตระหนก หัวใจของพวกเขาเต้นแรงด้วยความรู้สึกผิด แต่เจียนเย่กลับทำสีหน้าเป็นธรรมชาติ นายหมู่บ้านคุณเข้าใจผมผิดแล้วครับ เพราะผมรู้ว่านี่คือสมบัติประจำหมู่บ้านผมถึงคิดว่าควรจะขุดออกมาเพื่อปกป้องมันอย่างดีเยี่ยม เพราะน้ำท่วมกำลังจะมาแล้วการปล่อยไว้ที่นี่มันไม่ปลอดภัยเลย นายหมู่บ้านแค่นเสียงเย็นชา พูดเหลวไหลคุณคิดว่าผมจะเชื่อคุณเหรอ ตอนนี้แม่น้ำกำลังจะพังทลายหมู่บ้านกำลังประสบภัยพิบัติผมต้องทำงานอย่างหนักเพื่อชาวบ้านทุกวัน แล้วคุณละไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านเลย แต่กลับมาเสียเวลาที่นี่คิดจะขโมยสมบัติประจำหมู่บ้าน คุณยังคู่ควรที่จะเป็นเลขาหมู่บ้านอีกเหรอ ถ้าผมเป็นคุณผมคงไม่มีหน้ามาทำต่อแล้ว เมื่อเห็นว่านายหมู่บ้านตัดสินลงโทษแล้ว และดูเหมือนจะปฏิเสธการสื่อสาร การ์ดสีทองที่อยู่หน้าเจียนเย่ก็ถูกเปิดใช้งานทันที มันลอยไปในอากาศเป็นวงกลมแล้วปรากฏข้อความ เปิดใช้งานสกิลข่าวซุบซิบ ข่าวลือ ข่าวซุบซิบล่าสุดนายหมู่บ้านรักษาอาการบางอย่างได้ด้วยการดูโทรศัพท์มือถือในช่วงสองวันที่ผ่านมา และพยายามจะทิ้งแม่ไม้หลี่แล้วไปคบกับแม่ไม้หวังทางฝั่งตะวันตกของหมู่บ้าน เขาเพิ่งไปส่งดอกไม้ให้แม่ไม้หวังทางฝั่งตะวันตกของหมู่บ้านมา อัศเจรีอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด cooldown skill สิบสองชั่วโมง เจียนเย่ ให้ตายสิ เขาเหลือบมองคนที่อยู่ไม่ไกลไม่นะ นายหมู่บ้านคุณช่างแข็งแรงสมวัยจริงๆ